สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่แฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้พบพ้อกันในคลิปหวยรายวันเด็ดๆคือเก่านำชม ในคลิปนี้จะเสนอสูตรแม่ริมโขงและก็สูตรพ่อโพชัยให้ได้พิจารณานะคะ งวดที่ผ่านมา รายวันบ่ผิดหวังคือเก่านำชมสำหรับลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาหลุดไปนะคะของแม่ริมโขงหลังจาก งวดวันพุธเข้า84ตรงๆนะคะ งวดที่ผ่านมา มาแต่เลขฮานอยเข้าโตเน้นจังๆเลยนะคะสำหรับ สูตรมัดร่วมเข้า น้อย VIP 73 ตรงๆ เข้าตัวเน้นจังๆนะคะ สูตร มัดร่วมเข้าแล้ว สูตรฟันเฉพาะฮานอยแตกก็รั่วเนาะคุณผู้ชม แตกเทิงน้อยปกติ 36 โตเน้นตรงๆ แล้วก็ น้อย VIP กับเขาโตเน้นจังๆนะคะ รับสับรั่วแล้วงวดนี้ สูตรแม่ริมโขงคัดชุดเต็มออกมาให้ได้พิจารณาอีกคือเก่านะคะ ในงวดนี้ จัดชุดมัดร่วมแล้วก็สูตรฟันเฉพาะฮานอยให้ได้พิจารณาอีกคือเก่านะคะ สูตรมัดร่วมมือนี้เล่นได้ตั้งแต่น้อย พิเศษจนฮอดลาวพัฒนาเลยนะคะ เน้นไปที่ลาวพัฒนาคือเก่านะคะ เลขวิ่งเลขแล่นได้7กับ8จัดชุดเต็มให้มี81 85 84 80 74 70 71แล้วก็75นะคะ เน้นให้หาชุดหางคือ81 84 80 71แล้วก็75เน้นเน้นน้ำชมเลข3ตัวคัดให้ แค่3ชุด3หางนะคะ คือ471 785แล้วก็580นะคะ มักชอบ แคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยเด้อค่ะเด้อแล้วก็ สูตร ฟันเฉพาะฮานอยนะคะ สูตรแม่ริมโขงของแพร พารวยนะคะ แม่ริมโขง มือนี้เน้น3น้อยพิเศษ ปกติแล้วก็ VIP นะคะฮานอยงวด วันจันทร์ที่14 ตค67นะคะ มื้อนี้เลขวิ่งเลขแล่นจัดให้2โตคือเก่ามี4กับ5จัดชุดให้ชุดเต็มมี40 41 45 46แล้วก็49นะคะ ถ้าผู้ใดมักเลขหาน้ำชม50 51 มี 45 52 53 57 แล้วก็56นะคะ นี่คือชุดเต็มน้ำชม สำหรับฟันเฉพาะสามน้อยพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ เลข3ตัวคัดให้3ชุด3หางคือเก่านะคะ คือ 5 5 7 0 5 6 แล้วก็ 5 4 1 นะคะ มักชอบพิจารณาเอาน้ำชมแล้วก็เลข โตเน้นเน้นหนักให้3ชุด3หาง มี41 51 45 46 แล้วก็53นะคะ นี่คือชุดเต็ม ฟันเฉพาะ3น้อยพิเศษปกติแล้วก็ VIP น้ำชม ในคลิปนี้ มีสูตรพ่อโพธิ์ชัยให้ได้ลุ้นได้พิจารณาอีกแล้วนะคะงวดที่ผ่านมา ไม่เบิ่งเลขพอเฮาก่อนน้ำชมบ่ผิดหวังอีกแล้วนะคะ แตกจังๆเทิงลาวเทิงฮานอยอีกแล้วนะคะเลขพอเฮา จัดชุดเต็มให้ เน้นๆหน่อยๆนะคะงวดที่ผ่านมาลาวพัฒนาแตกเทิงบนเทิงล่างเลยนะคะ ลาวพัฒนาเลขที่ออกคือ96กับ92น้ำชม พอเฮาจัดให้มาเต็มๆตรงๆอีกต่างหากนะคะ ยินดีกับคนที่ได้โชคได้หมานหลายๆนะคะ ฮานอยพอเฮาบอกว่าเน้นไปที่น้อยปกติน้ำชม น้อยปกติมาตรงๆนะคะ36ตรงๆ ปังอีหลีน้ำชมสูตรพ่อโพธิ์ชัยบ่ผิดหวังนะคะมื้อนี้พอเฮา คัดออกมาให้ได้พิจารณาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม สำหรับสูตรพ่อโพธิ์ชัยมื้อนี้นะคะ พอเฮาจัดให้ เน้นๆหน่อยๆอีกแล้วนะคะ สูตรพ่อโพธิ์ชัยท่านผู้ชมเป็นที่น่าจับตาหลายนะคะหลังจากรับทรัพย์รัวแล้วนะคะมื้อนี้พอเฮาคัดออกมาให้ เน้นๆอีกแล้วนะคะมื้อนี้จัดชุดให้มี39 36 69แล้วก็04แล้วก็70แล้วก็19แล้วก็24เนาะค่ะ เลข3ตัวพอเฮาคัดให้ มี504 แล้วก็470 สองชุดสองหางเน้นๆนะคะ เลขสามตัว พอเฮาบอกว่า ชุดนี้นะคุณผู้ชม ถ้าฮานอยฟันไปที่น้อยปกติอย่างเดียวเลยนะคะ เล่นปกติแล้ว ฟันไปที่ลาวพัฒนาได้เลยนะคะที่เพิ่นเน้นหนักคือลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนาส่วนมากตอนนี้จะกระโดดมา4โตนะคะโดนๆจะกระโดดไป ชุด6โตนะคุณผู้ชมสำหรับสูตรพอเฮานี้ ตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษานะคะเลขลาวเพิ่นไปเลข6โตนะคุณผู้ชมช่วงเข้าพรรษามานี่ กระโดดมาเลข4โตเป็นส่วนใหญ่นะคะเขารัวๆ 3-4 งวดจังกระโดดไป6โตนะคุณผู้ชมพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อเพื่อจะแม่นเพื่อจะมา เพื่อจะมีดวงสมพงษ์กันกับพอเฮาอีกนะคะ งวดนี้พอเฮาคัดให้น้อยๆเน้นๆแล้วมักชอบกะแคปหน้าจอไว้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้เลยนะคุณผู้ชมเทิงสูตรพอโพชัยแล้วก็ สูตรของแม่ริมโขงของแพร พารวยนะคะ นี่คือชุดเต็มนะคุณผู้ชมมักชอบชุดใดหางใดกะ พิจารณาเอานะคุณผู้ชมนี่คือชุดเต็มของแม่ริมโขงฟันลาวฮานอยแล้วก็เน้นเฉพาะฮานอยนะคะ งวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังนะคะได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้อวยพรให้ทุกท่านทุกคน จงมีโชคมีชัยโชคโชคมันมันเฮงปังปังกันสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ